ขณะนี้ผมอยู่ร้านดอกไม้ฟาร์มไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ หากใครหิวไก่ย่างอร่อยๆผมแนะนำเลยไก่ย่างร้านนี้ ทางร้านปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากเลยครับ จากเดินทางมาร้อนๆรู้สึกเย็นขึ้นทันทีเลย พนักงานของร้านต้อนรับดีมากเลยครับ สวัสดีครับ มากับพี่สาวครับ เข้ามาแล้ว
ด้านใน
ในไหนครับ ข้างในนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาไม่แกร้อน คือ sig signature นะครับผมก็คืออยู่ที่นี่ก็คือจะเป็นขันแบบนี้ครับ
เนี่ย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 ที่ใส่ช้อน
ขันนะครับผมเขาจะใช้ขันแบบขันแบบโบราณนะครับผมนี่มีที่รองขันด้วยเป็นในไทยตัวนี้คือน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ด แล้วก็นี่จะดูให้ดูช้อนนะครับก่อนดูอาหารครับ นี่ที่ใส่ช้อนที่ใส่หลอดดูดนะครับ ผมสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็คือไก่ครับ
ดูเป็นที่
ไก่ย่างที่ผมไปหน้าร้านเมื่อกี้นะครับ
อุปกรณ์การใส่
ผม
อุปกรณ์การใส่
น่าทานมากอุปกรณ์ก็น่าทาน ตัวนี้คือส้มตำครับ ผมตำลาวเรานี่แหละครับ บรรยากาศดีนะครับ ร้านนี้แนะนำเลยนะครับ ร้านดอกไม้นะครับ ผมอยู่ที่
เขาสวนกวาง
เขาสวนกวางนะครับ ผมขอนแก่นใช่ไหมที่นี่
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัด
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไปบรรณาก่อน
อร่อย อืมอร่อยถึงเครื่องดีอันนี้ไม่ได้ชมนะ
อร่อยขึ้น
อร่อยขึ้นมากเลย แล้วไม่แห้งด้วย แล้วก็ไม่เละเกินไป
เดี๋ยวซื้อไปฝากซื้อสั่งเลยซื้อไปฝากแม่นะ
ถาดนะครับผมนี่อันที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ส้มตำก็จานที่สองแล้วนะครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีด้วย
ข้าวเหนียว
นี่นี่นี่
ข้าวเหนียวก็เบิ้ลนะครับ อันนี้กระติบที่สองนะครับ
ซื้อกลับบ้านอีกสามตัว
กลับบ้านอีกสามตัวครับ สรุปแล้วเราปิดร้านนะครับ วันนี้ครับ อ่า ร้านอยู่เขาสวนกวางนะครับ ร้านดอกไม้นะครับผม ใครผ่านมาแวะได้นะครับ การันตีนะครับ อร่อยมากครับผม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ร้านดอกไม้ฟาร์มนะครับผมอยู่ฝั่งเข้าอุดรทางซ้ายมือนะครับผมถ้ามาจากขอนแก่นนะครับผม การันตีนะครับ ความอร่อย